สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้นะคะ วันนี้ทางรายการมูเตรู้จะพาทุกคนมามูที่วัดสมานรัตนาราม ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่นี่มีพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คนไทยเรานับถือพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้และความสำเร็จทางด้านการศึกษาเล่าเรียน ตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน ความรัก ปัดเป่าอุปสรรคทุกภัย หรือแก้ไขปัญหาต่างๆและภายในวัดสมานรัตนาราม ก็เป็นที่ประดิษฐาน พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อองค์เป็นสีชมพู ซึ่งมีขนาดความสูงถึง สิบหก เมตร และมีความกว้าง สิบสี่ เมตรทีเดียว มีความวิจิตรงดงาม เป็นที่สักการะบูชาของประชาชนทั่วไป และรอบฐานมีพระพิฆเนศปางต่างๆ อีก สามสิบสอง ปางให้ได้ชมอีกด้วย สำหรับความหมายของพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข ก็คือเป็นปางที่ประทานความมีกินมีใช้ อยู่อย่างสุขสบาย อิ่มหนำสำราญ เงินทองไม่ขาดมือ ไม่มีเรื่องให้วุ่นวายใจ รื่นรม ไร้ทุกข์ ไร้ความเศร้าหมองนั่นเอง นอกจากนั้นที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์ในวัดที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับวัด และพระพิฆเนศให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน รวมถึงยังมีจุดให้เช่าพระพิฆเนศกลับบ้านไปบูชาอีกด้วย หลังจากไปไหว้องค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขแล้ว ต้องอย่าลืมกับการไปกระซิบหู หนูมูสิกะ ผู้เป็นต้นห้องขององค์พระพิฆเนศเพื่อฝากคำขอพรต่างๆ ไปยังพระพิฆเนศ โดยยืนด้านหลังเอาปากพูดกับหูหนู และเอามือปิดหูหนูอีกข้างไว้ เพราะเชื่อกันว่าหนูมูสิกะจะนำข้อความทั้งหมดไปบอกให้องค์พระพิฆเนศทราบ และคำขอจะสำฤทธิ์ผลนั่นเอง นอกจากองค์พระพิฆเนศที่เป็นที่สักการะบูชาจะเป็นจุดเด่นสำคัญของวัดสมานรัตนารามแล้ว ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์ประดิษฐานอยู่ถึงสิบแห่งด้วยกัน ที่มีผู้คนนิยมมาขอพรและทำบุญอีกด้วย หนึ่ง หลวงพ่อโต พระประธานในอุโบสถ สอง หลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สาม หลวงพ่อประธานพร สี่ พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางประธานบุตร ห้า พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข หก พระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์ร้อยแปดกร เจ็ด ช้างเอราวัณ แปด พระราหู เก้า ท้าวมหาพรหม สิบ จระเข้โหราเทพารักษ์ อีกทั้งยังมีพระบรมสารีริกธาตุในดอกบัวกลางแม่น้ำ สวยวิจิตรงดงามให้ประชาชนได้เข้าไปกราบไหว้อีกด้วย สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็อย่าลืมไปสักการะบูชากันนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ